นักปรัชญาชาวตะวันตกอริสโตเติล นักคิดครอบจักรวาลจากกรีกโบราณโดยอริสโตเติลเกิดในปี 384 ก่อนคริสตกาลที่สตาจิราจากลูกหมอราชสำนักมาซิโดเนียและเสียชีวิตในปี 322 ก่อนคริสตกาล อริสโตเติลเกิดในตระกูลหมอทำให้เขาได้รับการศึกษาเบื้องต้นที่บ้าน เมื่ออายุ 17 ปี อริสโตเติลได้เดินทางไปยังกรุงเอเธนเพื่อเข้าศึกษาในสถาบันของเพลโต ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทางปรัชญา อริสโตเติลศึกษาที่นี่เป็นเวลา 20 ปีและเป็นศิษย์คนสำคัญของเพลโต โดยในปี 343 ก่อนคริสตกาล อริสโตเติลได้รับการว่าจ้างให้เป็นพระอาจารย์ของอเล็กซานเดอร์เมื่ออเล็กซานเดอร์มีอายุ 13 ปี และปลูกฝังความรู้ด้านการปกครอง ศิลปะและจริยธรรม โดยสำนักไลเซียมได้ก่อตั้งปี 335 ก่อนคริสตกาลที่เอเธน สถานที่เรียนและวิจัยทางปรัชญาในสมัยกรีกโบราณโดยอริสโตเติล เดิมทีเป็นวัดที่อุทิศให้กับอพอลโลผู้เป็นเทพเจ้าแห่งหมาป่า โดยได้สอนและอภิปรายวิชาต่างๆที่เน้นการศึกษาเชิงประจักษ์และการรวบรวมข้อมูลและยังเป็นที่รู้จักในชื่อสำนักเพริพาเทติก การที่อริสโตเติลมีความรู้ความเชี่ยวชาญและงานเขียนที่ครอบคลุมหลากหลายสาขาวิชา ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปะ จึงทำให้เขาถูกยกย่องว่าเป็นนักปรัชญาครอบจักรวาล การพัฒนาตรรกศาสตร์แบบนิรนัยการจัดหมวดหมู่ความรู้การศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติและงานด้านจริยธรรมการเมืองและการศึกษาเกี่ยวกับวาทศิลป์บทกวีและดาราศาสตร์ซึ่งล้วนมีอิทธิพลต่อความคิดของนักคิดและนักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อๆมา อริสโตเติลจากกรุงเอเธนได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองคาลคิสในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขา เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่แน่นอนหลังจากการสวรรคตของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช เขาเกรงว่าจะถูกทำร้ายจากกลุ่มที่ไม่พอใจพระองค์และตัวเขาเอง เขาได้อาศัยอยู่ที่เมืองคาลคิสจนกระทั่งเสียชีวิตในปี 322 ก่อนคริสตกาล อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์ที่มีมรดกทางความคิดอันล้ำค่า เขาได้สร้างระบบการให้เหตุผลเชิงตรรกะที่ยังคงมีอิทธิพลจนถึงปัจจุบัน และได้พัฒนาแนวคิดต่างๆในด้านปรัชญาวิทยาศาสตร์จริยศาสตร์และการเมืองแนวคิดของเขาได้สร้างรากฐานสำหรับการศึกษาและการพัฒนาความรู้ของมนุษย์มาจนถึงปัจจุบัน